ครับสวัสดีครับพาทุกท่านตามแนวทางหวยไทยด้วยครับรัฐบาลไทยวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ มา ผลที่ออกนะครับอัน EP 4 นะครับ 068 ข้างล่าง 36 นะครับ 068 ข้างล่าง 36 ผมให้ 639 763 793 นะครับ ถ้าจับก็คือว่าเข้านะครับ 6336 อันนี้ก็ 6336 นะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็เจาะมาให้นะครับ 63 36 ถือว่าเข้าตัวกลับนะครับ เข้าตัวกลับนี่ข้างล่าง เข้า 68 86 68 86 ถือว่าเข้านะครับ 68 เข้าบนครับเข้าตัวตรงๆเลยนะครับ 63 เข้าตัวกลับนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมให้ 763 793 นะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ บนล่าง 63 36 ถือว่าเข้านะครับ เข้าล่างนะครับ เข้าตัวล่าง คลิปนี้ถือว่า แตก มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ชุดเด่น3ตัวผมให้892 492 742 แล้วก็639นะครับ มันต้องจับกันอยู่แล้วครับ3ตัว63เหมือนเดิมครับ63ก็ถือว่าเข้านะครับ ถ้าใครจับถือว่าเข้านะครับ63 36มาล่างเหมือนเดิมครับเข้าตัวกลับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับ EP 1ก็ให้863 7 478 714นะครับ683มาเลยนะครับบนล่างเลย68แล้วก็68668นะครับแล้ว6336ทุกอย่างไปกลับเหมือนเดิมนะครับที่ผมย้ำ 63ครับเหมือนเดิมครับตัวนี้เข้ากับเข้าล่างตัวกลับแต่86นี่ครับ มาตรงๆเลยนะครับ63มาล่างเข้าตัวกลับ68มาบนนะครับผม ตามต่อนะครับวันที่17ก่อนอื่นนะครับ ก่อน คำเตือนนะครับคลิปวิดีโอ นี้นะครับเป็นการเก็บสถิติการคำนวณค้นหาตัวเลขที่เกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมาย Lotto บายทิดหวยนะครับจากพยาบาลทิดหวยเด้อ แนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ วันที่17นะครับ มกราคม 2564นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ วันที่17นะครับ3ตัว ถ้าเยอะก็ไม่ต้องชอบนะครับแต่เราถ้าของพวกนี้มันอยู่ที่ว่าใครความชอบนะครับ0 3 7ไม่ชอบไม่เป็นไรครับแต่ถ้าชอบ2ตัว3ตัวจับเอากันได้นะครับ815 813 381ทุกอย่างไปกลับนะครับแต่ผมก็พอดี2ตัวนี้ชุดนี้ ชอบครับ ทุกอย่างมันก็ตรงโต๊ะอยู่แล้วครับ ชุด3ตัว2ตัวนะครับ บน ล่าง ไปกลับนะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ37 73 81 18 15 51 13 31นะครับ48 84 80 08นะครับ76 7 6 7 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ79 97 78 87นะครับ 71 91 ส่วนตัวชอบนะครับ ชอบ 37 80 71 79 76 สวัสดีปีใหม่เด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังทุกประการนะครับ สมหวังสาธุสาธุขอให้ท่าน ร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ